วันที่ 23 มีนาคม ปีค.ศ. 1944 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เหล่าฝูงชนไปรวมตัวกัน ณ ศาลโอเบรีศาลอาญากลางกรุงลอนดอนอย่างล้นหลาม เช่นเดียวกับตลอด2 ศตวรรษที่ผ่านมา และด้วยความที่ศาลชื่อดังแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองใหญ่ คดีที่ถูกยื่นฟ้องจึงเป็นคดีที่สาธารณชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่คดีลามกอนาจารไปจนถึงคดีอันน่าขนลุกต่างๆ นอกจากนั้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิเมื่อหลายปีก่อนศาลแห่งนี้ยังเป็นสถานที่พิจารณาคดีที่ไม่เคยเกิดขึ้นในอังกฤษมาก่อน หลายร้อยปีหลังจากจำเลยผู้กระทำผิดฐานเป็นแม่มด รายสุดท้ายในอังกฤษถูกตัดสินประหารชีวิต หญิงร่างทรงนามเฮเลน ดันแคนถูกกล่าวหาว่ามีความผิดในฐานเดียวกัน ต่อมาเธอได้กลายเป็นจำเลยคนสุดท้ายที่ถูกตัดสินจำคุกภายใต้กฎหมายพระราชบัญญัติแม่มด กฎหมายของประเทศอังกฤษที่ห้ามให้ผู้ใดประกอบพิธีกรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับแม่มด เส้นทางที่นำดันแคนไปสู่ศาลโอเบรีนั้นเกิดขึ้นจาก2สิ่งคือ ความลับของภาครัฐ และการจับกุมที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว เรื่องราวต่อไปนี้จะบอกเล่าถึงชีวิตของแม่ลูกหกวัยกลางคน ที่ต้องชดใช้ความผิดจากการสร้างความหวั่นไหวให้กับรัฐบาลและองค์กรต่างๆของอังกฤษในช่วงสงคราม คลิปนี้ครับจะพาไปรับชมเฮเลน ดันแคนแม่มดชาวอังกฤษคนสุดท้ายในศตวรรษที่ 20แม่มดผู้มองเห็นวิญญาณ เฮเลน แม็กฟาเรนเกิดเมื่อปีค.ศ. 1897 ที่แคลนเดอร์ เมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งในสกอตแลนด์ สถานที่แห่งนี้ที่ทำให้เธอมีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตวัยเด็กมากมาย ผู้คนต่างเชื่อกันว่าแม็กฟาเรนมีสัมผัสพิเศษในการมองเห็นวิญญาณติดตัวมาตั้งแต่เกิด จึงได้รับชื่อเล่นว่าเฮลริสเนล ในช่วงระยะเวลาก่อนปีค.ศ. 1926 เฮลริสเนลหรือเฮเลน แม็กฟาเรนได้เปลี่ยนนามสกุลหลังแต่งงานกับเฮนรี่ ดันแคนในปีค.ศ. 1916 เธอเริ่มทำอาชีพร่างทรงครั้งแรกที่เมืองดันดีในสกอตแลนด์ จากนั้นจึงย้ายสถานที่ทำงานไปเมืองต่างๆทั่วประเทศเพื่อตามหาครอบครัวที่ขยายขึ้นเรื่อยๆของเธอ และในที่สุดดันแคนก็พบกับลูกค้ากลุ่มสำคัญของเธอหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 และการระบาดครั้งใหญ่ของไข้หวัดใหญ่ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายล้านชีวิต ชาวอังกฤษจำนวนไม่น้อยได้เปิดรับแนวคิดของลัทธิเจตนิยม ซึ่งมีความเชื่อว่าคนเป็นสามารถสื่อสารกับวิญญาณของผู้ที่ตายไปแล้วได้ ซึ่งปกติแล้วนั้น ดันแคนจะจัดพิธีต่อภูตผีวิญญาณขึ้นในพื้นที่มืด ซึ่งมีเพียงแสงสลัวจากไฟสีแดง เธอนั่งอยู่หลังม่านและอัญเชิญให้แพ็กกี้และอันเบิร์ตวิญญาณผู้นำทางของเธอออกมานำพิธี ในระหว่างนั้นเอ็กโทพลาซึมของเหลวสีขาวซึ่งบ่งบอกถึงการติดต่อกับวิญญาณจะไหลออกจากทางปากและจมูกของดันแคน จากนั้นของเหลวเหล่านั้นจะเปลี่ยนรูปร่างจนคล้ายกับวิญญาณ ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินี้สร้างความตื่นกลัวและตื่นตาตื่นใจให้แก่บรรดาผู้เข้าร่วมพิธีเป็นอย่างมาก หลังชื่อเสียงของดันแคนแพร่สะพัดออกไป เธอก็ตกเป็นจุดสนใจของบุคคลช่างสงสัยอย่างแฮร์รี่ไพรซ์นักค้นคว้าด้านวิญญาณและสิ่งลี้ลับ ไพรซ์ได้สอบสวนดันแคนในปีค.ศ. 1931 โดยความนิยมของเธอ เขาเชื่อว่าหญิงรายนี้เป็นคนลวงโลก และถึงแม้ว่าจะไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัดว่าร่างกายของดันแคนนั้นผลิตเอ็กโทพลาซึมได้อย่างไร แต่ไพรซ์ก็ได้ตั้งสมมติฐานไว้ว่าของเหลวที่ถูกขับออกมาเป็นเพียงแค่ผ้าขาวบาง และไข่ขาวที่เธอกลืนลงไปแล้วไหลย้อนออกมา ยิ่งไปกว่านั้น วิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นจากเอ็กโทพลาซึมยังมีลักษณะคล้ายตุ๊กตามากกว่าคนจริงๆ อย่างไรก็ดี ข้อสรุปจากการสอบสวนของไพรซ์ไม่ส่งผลกระทบใดต่อผู้ที่คลั่งไคล้ในตัวดันแคน พวกเขายังคงแย่งกันเข้าร่วมพิธีทรงเจ้าเข้าผีของเธอเช่นเดิม ถึงแม้ว่าอังกฤษจะเริ่มมีท่าทีจะเข้าร่วมสงครามอีกครั้งก็ตาม พิธีติดต่อภูตผีวิญญาณ และการจารกรรมข้อมูลช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง อังกฤษประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อวันที่ 3 กันยายน ปีค.ศ. 1939 ในขณะที่ประเทศอยู่ในสภาวะสงคราม การเผยแพร่ข้อมูลต่างๆ ถูกควบคุมอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันไม่ให้ความลับทางการทหารรั่วไหลไปสู่บุคคลที่ไม่ประสงค์ดี และเพื่อรักษาขวัญกำลังใจให้กับประชาชน ทว่าตามหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์กลับมีข่าวเขียนว่าร่างทรงอาจเป็นหนึ่งในต้นเหตุที่ทำให้ข้อมูลลับรั่วไหล ถ้าหากว่าร่างทรงติดต่อเหล่าวิญญาณทหารที่เสียชีวิตและล้วงรู้ข้อมูลสำคัญได้จริงๆ จะมีวิธีการใดที่สามารถหยุดสายลับฝ่ายศัตรูจากการเก็บข้อมูลผ่านการเข้าร่วมพิธีติดต่อภูตผีวิญญาณได้หรือไม่ แม้พิธีติดต่อวิญญาณของเฮเลนดันแคนจะไม่มีส่วนใดเกี่ยวข้องกับนาซี แต่ในขณะที่เดินสายจัดพิธีทั่วอังกฤษข่าวสารเกี่ยวกับสงครามที่เกิดขึ้นกลับถูกถ่ายทอดออกมาขณะที่เธอกำลังทำหน้าที่ร่างทรง เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม ปีค.ศ. 1941 ดันแคนได้รับข่าวร้ายจากวิญญาณว่าเรือรบลำหนึ่งของอังกฤษจมลงแล้ว ในระหว่างที่กำลังนำพิธีในเมืองเอดินบะระ รอย ไฟเบรส ผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองทางทหารของสกอตแลนด์ได้เข้าร่วมพิธีในครั้งนั้น แม้ตำแหน่งระดับสูงของไฟเบรสจะทำให้เขามีสิทธิ์ที่จะทราบข้อมูลต่างๆ ซึ่งเป็นความลับทางทหาร แต่เขากลับไม่เคยได้ยินข่าวนี้มาก่อน หลังพิธีติดต่อวิญญาณจบลง เขาได้ตรวจสอบคำกล่าวอ้างของดันแคน และพบว่าเรือหลวงฮุดของกองทัพเรือสหราชอาณาจักรเพิ่งจะสูญหายในยุทธนาวีที่ช่องแคบเดนมาร์ก เป็นไปได้อย่างไรที่เธอจะทราบเรื่องนี้ก่อนไฟเบรส ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน ปีค.ศ. 1941 ระหว่างที่ดันแคนกำลังรับสารจากวิญญาณในพิธีที่จัดขึ้นที่เมืองพอร์ตสมัธในอังกฤษ เธอได้รับข่าวร้ายเกี่ยวกับกองทัพเรืออีกครั้ง วิญญาณทหารเรือบอกเธอว่าเรือรบหลวงบาแฮมถูกเรือดำน้ำเยอรมันโจมตีด้วยตอร์ปิโดจนจมลงพร้อมกับลูกเรือจำนวน 862 นาย หลังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นรัฐบาลอังกฤษเก็บข่าวนี้เป็นความลับนานถึง2 เดือนก่อนจะแถลงให้สาธารณชนรับรู้ในเดือนมกราคมปีค.ศ. 1942 แล้วดันแคนล่วงรู้เหตุการณ์ที่ถูกเก็บเป็นความลับทางราชการเช่นนี้ได้อย่างไรความสงสัยนี้ทำให้บรรดาหน่วยงานรัฐเฝ้าติดตามและจับตามองเธออย่างเงียบๆ2 ปีต่อมาดันแคนได้กลับมาจัดพิธีติดต่อวิญญาณที่เมืองพอร์ตสมัธอีกครั้งในครั้งนี้ร้อยโทสแตนลีย์เวิร์สเป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมพิธีเขาสงสัยในความสามารถของดันแคนโดยเฉพาะตอนที่เธออ้างว่าได้เชิญวิญญาณญาติที่ยังมีชีวิตของเขามาด้วยความกระตือรือร้นที่จะเปิดโปงว่าแท้จริงแล้วดันแคนเป็นนักต้มตุ๋น เวิร์สได้เข้าร่วมพิธีติดต่อวิญญาณอีกรอบและครั้งนี้เขาได้นำตำรวจนอกเครื่องแบบไปด้วยระหว่างที่ดันแคนกำลังทำพิธีตำรวจก็ได้พุ่งตัวจากที่นั่งกระชากม่านของเธอออกและเข้าจับกุมเธอด้วยความรวดเร็ว การพิจารณาคดีแม่มดในศตวรรษที่ 20 ความน่าหวาดกลัวต่อแม่มดเป็นสิ่งที่ตามหลอกหลอนศาลอังกฤษและสกอตแลนด์เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในศตวรรษที่ 16 ยุคสมัยที่การเป็นแม่มดมีโทษหนักถึงประหารชีวิตตามเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาจำเลยคนสุดท้ายที่ถูกประหารชีวิตจากความผิดฐานเป็นแม่มดในปีค.ศ. 1727 คือเจเน็ต ฮอร์นอย่างไรก็ตามเมื่อดันแคนถูกจับกุมศาลอังกฤษกลับตั้งข้อหาร่างทรงจอมหลอกลวงคนนี้ว่ามีความผิดฐานละเมิดพระราชบัญญัติคนจรจัดค.ศ. 1824 กฎหมายในยุคศตวรรษที่ 19 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันประชาชนจากการถูกหมอดูหมอผีหรือร่างทรงหลอกลวงแต่ทว่าด้านฝ่ายโจทก์กลัวว่าดันแคนจะพ้นผิดด้วยการใช้เทคนิคกฎหมายเพราะเธอเรียกเก็บค่าธรรมเนียมสำหรับการเข้าพิธีติดต่อวิญญาณไม่ใช่สำหรับการให้บริการทางเวทมนต์คาถาหรือพลังเหนือธรรมชาติในเวลาต่อมาหน่วยงานรัฐจึงตั้งข้อกล่าวหาว่าดันแคนละเมิดพระราชบัญญัติแม่มดปีค.ศ. 1735 กฎหมายที่ออกมาหลังเจเน็ต ฮอนถูกประหารชีวิตเพียงไม่กี่ปี โดยจุดประสงค์หลักของกฎหมายฉบับนี้คือการนำประเทศไปสู่ยุคใหม่ด้วยการลงโทษผู้ที่กล่าวอ้างว่าตนประกอบพิธีกรรมแม่มดหรือกล่าวหาว่าผู้อื่นประกอบพิธีกรรมแม่มดด้วยโทษจำคุก ถึงแม้ว่าคดีของดันแคนจะสามารถทำการไต่สวนที่ศาลในเมืองพอร์ตสมัธได้แต่ผู้พิพากษาของศาลนั้นกลับตัดสินว่าเธอควรถูกพิจารณาคดีที่ศาลโอเบรีศาลอาญากลางในกรุงลอนดอนเนื่องจากเป็นคดีที่มีลักษณะร้ายแรงอย่างมาก การพิจารณาคดีของดันแคนถูกจัดขึ้นในวันที่ 23 มีนาคม ปีค.ศ. 1914 ถือเป็นปรากฏการณ์ที่ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากสาธารณชนรวมไปถึงสื่อต่างๆนอกจากนั้นคดีนี้ยังถูกจับตามองและถูกวิจารณ์อย่างกว้างขวางเนื่องจากมีข้อหาที่ไม่สามารถพบได้ทั่วไปบรรดาสื่อมวลชนต่างเร่งรายงานข่าวด้านต่างๆเกี่ยวกับการพิจารณาคดีแม่มดในยุคใหม่ยิ่งไปกว่านั้นคดีนี้ยังโด่งดังจนวินสตัน เชอร์ชิลนายกรัฐมนตรีของอังกฤษในขณะนั้นให้ความสนใจและเรียกพิจารณาคดีที่แปลกประหลาดนี้ว่าเรื่องไร้สาระที่แสนจะล้าหลัง ต่อมาในวันที่ 3 เมษายนคดีลูกขุนก็ได้ตัดสินให้เฮเลน ดันแคนมีความผิด ชีวิตหลังถูกจับกุม ในวันที่ 6 มิถุนายน ปีค.ศ. 1914 ไม่กี่เดือนหลังคดีของดันแคนถูกตัดสิน กองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรก็เริ่มปฏิบัติการตามแผนลับ โดยเข้าโจมตีฝรั่งเศส ซึ่งในขณะนั้นอยู่ภายใต้การยึดครองของเยอรมนี ระยะเวลาระหว่างช่วงที่ดันแคนถูกจับกุม และฝ่ายสัมพันธมิตรเริ่มปฏิบัติการวันดีเดย์ ทำให้มีบางคนตั้งข้อสันนิษฐานว่าการที่รัฐบาลพุ่งเป้าไปที่ร่างทรงชาวสกอตแลนด์คนนี้ เป็นความพยายามที่จะป้องกันไม่ให้ความลับของภาครัฐถูกเปิดเผยก่อนการบุกโจมตี นอกจากนี้นักประวัติศาสตร์อย่างฟรานซิสยังชี้ว่าแม้จะยังไม่มีอะไรที่สามารถยืนยันข่าวลือพวกนี้ได้โดยตรง แต่ยอมรับว่าท่าทีของศาลต่อดันแคนนั้นผิดปกติมาก ในขณะที่ปฏิบัติการวันดีเดย์เกิดขึ้นไกลออกไปหลายร้อยไมล์ทีมนักกฎหมายของดันแคนก็เตรียมยื่นอุทธรณ์เพื่อลดโทษให้เธอ แต่เมื่อยื่นไปแล้วศาลปฏิเสธไม่ยอมรับคำร้อง เฮเลน ดันแคนจึงถูกนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำฮอลโลเวย์และได้กลายเป็นจำเลยคนสุดท้ายที่ต้องโทษจำคุกจากการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติแม่มด นอกจากนี้เจนยอร์กร่างทรงวัย 72 ปี ยังเป็นจำเลยอีกหนึ่งคนที่ถูกตัดสินให้มีความผิดในฐานเดียวกัน ในเดือนกันยายนปีค.ศ. 1944 เธอถูกปรับเป็นเงิน 5 ปอนด์ทว่าไม่ถูกสั่งจำคุก และ 7 ปีหลังจากนั้น พระราชบัญญัติฉบับนี้ก็ถูกยกเลิกไป หลังจากดันแคนถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำในช่วงท้ายปีค.ศ. 1944 เธอก็กลับมาทำอาชีพร่างทรงดังเดิม การทำเช่นนี้ทำให้เธอยิ่งตกเป็นเป้าหมายของตำรวจ แต่ไม่ว่าอย่างไร กลุ่มผู้ติดตามของดันแคนก็ยังเลือกสนับสนุนเธอต่อไปเรื่อยๆ หลังเธอเสียชีวิตลงในปีค.ศ. 1956 พวกเขาได้เข้าร่วมกันยื่นคำร้องต่อรัฐบาลอังกฤษเพื่อให้อภัยโทษเธอ ส่วนเบื้องหลังของพิธีติดต่อภูตผีวิญญาณของดันแคนนั้นยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ เนื่องจากไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเธอทราบชะตากรรมของเรือหลวงฮุดและเรือรบหลวงบาแฮมได้อย่างไร ความลับนี้จึงตายไปพร้อมกับดันแคน เช่นเดียวกับเหล่าวิญญาณที่เธออัญเชิญมานั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของเฮเลน ดันแคน แม่มดชาวอังกฤษคนสุดท้ายในศตวรรษที่ 20 ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ และถ้าท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ให้ความเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ